ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ โอเคนะเพื่อนๆวันนี้เรามารับชมนะครับเป็นสมเด็จจิ๋วนะของหลวงปู่ผลนะครับวัดเทียนดัด องค์นี้ค่อนข้างเนื้อจัดจ้านนะครับแล้วก็แหดูง่ายด้วยเนื้อมวลสารเนี่ยน่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะด้วยความที่มีความเก่ามีอายุนะครับแล้วก็องค์เนี้ยขนาดกระทัดรัดนะครับเขามีหลายขนาดนะมีรู้สึกว่าที่ผมไปศึกษามานะจะมีพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์กลางด้วยนะอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กสุดนะพิมพ์จิ๋วเลย สำหรับองค์นี้นะครับ โอเคเวลาเราลงกล้องเนี่ยเราก็ดูเนื้อนะครับว่ามวลสารเนี่ย เขาเป็นอย่างไรลักษณะของเนื้อพระเนี่ย คือไม่จำเป็นว่าเนื้อพระของทุกสายจะเหมือนกันนะแต่ว่าเพื่อนๆจำธรรมชาตินะครับความแห้งความเดิมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเนื้อพระเนี่ยเขาจะออกโซนเหลืองนะพอมีความเก่าเนี่ย อันนี้คืออาจจะไม่ถูกต้อง 100% ว่าพระทุกหลวงพ่อทุกวัดเวลาเก่าจะเนื้อเหลืองหมดนะไม่ใช่นะครับแต่ว่าให้จำเป็น อายุพระประมาณเนี้ย มีโอกาสแท้สูงเลยผมก็จะใช้ตรงนี้ในการดูคร่าวๆก่อนนะ เช่นไอ้รอยน้ำตาลอะไรประมาณเนี้ยตรงข้อพระอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็น อาจจะเป็นที่จดจำของแต่ละบุคคลเพื่อนๆก็เลือกที่เพื่อนๆจดจำได้ไปแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆจะดูส่วนไหนอันนี้ผมก็มาแชร์แนวคิดของผมให้เพื่อนๆศึกษาไปร่วมกันนะ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับก็ศึกษาร่วมกันเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรลงคอมเมนต์ได้นะครับแต่โดยที่ผมใช้ในการดูองค์นี้เพื่อนๆดูเนื้อเป็นหลักจริงๆเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเนื้อเขาว่า มีความผุดๆมีความ ธรรมชาติที่ดีมากเลยเนื้อเหลืองโซนแบบ ธรรมชาติมีอายุเลยเวลาเราตีกล้องลงไปเนี่ยคือเนื้อเนี่ยมีพอดูเนี่ยเก่าแน่ อายุได้50 ปีเนี่ยมีถึงนะสำหรับองค์นี้นะครับ เห็นไหมพอ50ประมาณราวๆ50-40 ปีเนี่ยโอ้โหพอพระเนื้อโซนแบบนี้แล้วเนี่ยแท้แน่นอนเราผมที่เช่าหาองค์นี้ต้องบอกก่อนนะครับไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเช่าหาสมเด็จของท่านเลยนะครับแล้วก็ พิมพ์ต่างๆเนี่ยไม่เคยเลยองค์แรกเลยก็ว่าได้ ก็ดูเนื้อเป็นหลักแล้วก็ เช่าเลยเพราะว่าแท้แน่นอนแบบนี้พิมพ์ลึกคมชัดเนื้อโอ้โหเห็นมาโซนทางด้านขวากับทางด้านซ้ายเนี่ยเวลาเราตีกล้องลงไปนะเพื่อนๆเห็นไหมจะเห็นนะครับว่ามีความแตกต่างกันด้านขวาเนี่ยจะมีความเก่ามีความธรรมชาติมันเนื้อพุดๆออกมาเลยอย่างเงี้ย แท้เลยนะ คือ เนื้อพระเนี่ยพระผงก็จะมี ข้อดีถือว่าเป็นข้อดีที่ คนละแบบกับพระเหรียญอาจจะมีโค้ชใช่ไหมพระผงนี่มีเนื้อมวลสารเวลาเนื้อเขามีถูกอากาศถูกน้ำถูกอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยเวลาอยู่บนหิ้งอยู่อะไรเห็นไหมเพื่อนๆเขาจะมีคราบฝุ่นคราบอะไรเนี่ยพอเกาะตามผิวเนี่ยเห็นไหม จะมีความ คือเข้มขลังมีความโบราณเนี่ยเห็นไหมแบบเนี้ยคือแท้ดูง่ายเลย เห็นไหมไม่ต้องดูพิมพ์อะไรเยอะก็ได้ดูแค่เนื้อก็รู้แล้วว่าองค์เนี้ยโอกาสแท้สูงมากๆเลย อาจจะมีโอกาสเก๋แต่เป็นไปได้ยากเพราะเราเห็นนะเพื่อนเห็นไหมทางซ้ายทางขวาเนี่ย พอพระมีอายุแล้วเนี่ย แท้เกิน90แล้ว ที่เหลือก็ อาจจะมีเก๊ เก่าบ้างแต่ว่าโดนน้อยแบบนี้เพราะเราเป็นพระเกจิไม่ใช่เป็นพระสมเด็จที่น่าจะมีราคาในยุคนั้นอะไรในยุค50ปีที่แล้วนะ นี่เป็นพระเกจิในยุคนั้นก็ชาวบ้านอาจจะได้มาแล้วก็เก็บไว้บนหิ้งอะไรประมาณนี้ก็เลย แท้แน่นอนนะครับโอเคเพื่อนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ